안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง BABYMONSTER กันนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องร่วมเฉลิมฉลองให้กับความปังนะครับของ member คนที่ 2 ในคลิปเปิดตัวนั่นเองกับ Live Performance ของ Ahyeon นะครับเพราะว่าล่าสุดในตอนนี้เนี่ยยอดวิวนะครับทะลุ 10 ล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วต้องบอกเลยนะครับว่ายอดวิวเนี่ยคือปังมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นคนแรกหรือคนที่ 2 คลิปเต้น Dance Performance ของเบมอนทั้ง 5 คนเนี่ยก็ในตอนนี้นะครับยอดวิวนั้นก็ทะลุ 6 ล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกัน เตรียมไปต่อสู่ 10 ล้านวิวนะครับซึ่งคลิป Dance Performance นี้เองแฟนๆก็คือชื่นชมกันมากๆเลย แถมยังมีลีจองนะครับเป็นคนออกแบบหรือว่าเป็น choreography ให้ด้วย เป็นอีกหนึ่งสไตล์นะครับที่ไม่ค่อยเห็นเกิร์ลกรุ๊ปเต้นอะไรแบบนี้กันเท่าไหร่นัก แต่นี่ก็คือเบมอนเนี่ยถ่ายออกมาทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับพูดถึงคลิปเต้นแล้วเนี่ยคลิปนี้นะครับมีการออกมาพูดถึงว่าเป็นคลิปที่ถูกถ่ายไว้นานแล้วนะครับของทาง YG เอง ซึ่งดูเหมือนว่าจะถูกบันทึกไว้ประมาณ 2 ปีก่อนแล้วนะครับเพราะว่าลีจองนั้นเคยออกมา spoil ไว้ ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ทำแฟนๆหลายๆคนงงกันไปนะครับแล้วก็มีใจหล่นวูบวาบกันไปบ้างเพราะว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะมี BABYMONSTER มาเพียงแค่ 5 คนเท่านั้น ขาด member สาวชาวไทย 2 คนนั่นก็คือแคนนี่แล้วก็แพรนะครับแฟนๆหลายๆคนเนี่ยก็เลยกังวลกันมากๆว่าจะหลุดลายเดบิวต์หรือเปล่าจะไม่ได้เดบิวต์อยู่ใน BABYMONSTER หรือเปล่ารวมไปถึงมีการบอกว่า YG เนี่ยกำลังจะแกล้งแฟนคลับหรือเปล่านะครับหลอกให้ดีใจแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเดบิวต์5คน แต่ว่ายังไงก็ตามนะครับในตอนนี้ YG ก็ยืนยันแล้วว่า BABYMONSTER นั้นเดบิวต์7คนแน่นอน และคลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอที่ถูกบันทึกไว้เมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้ว น่าจะเป็นการฝึกนะครับแล้วก็เป็นการทดสอบนั่นเองในแต่ละครั้งใน YG ก็จะมีการทดสอบนะครับสำหรับเด็กฝึกว่าไปถึงไหนกันแล้ว ความสามารถพัฒนาขึ้นไปในขั้นไหนกันบ้าง แต่คลิปนี้เนี่ยก็คือคลิปที่เป็นส่วนหนึ่งของการทดสอบหรือว่าการประเมินรายเดือนรายสัปดาห์นั่นเองนะครับอีกหนึ่งเรื่องเลยนะครับที่ในตอนนี้แฟนๆเกาหลีก็กำลังพูดถึงกันอยู่นั่นก็คือเรื่องของจำนวน member 7 คน ซึ่งก็มีเด็กต่างชาติเนี่ยถึง 4 คนนะครับอยู่ในวง BABYMONSTER กันในตอนนี้ นั่นก็คือ RUKA นะครับที่ดูเหมือนว่าจะเป็นพี่ใหญ่สุดของวงเลยเป็นสาวญี่ปุ่นนะครับตามมาด้วยพริต้าหรือว่าน้องแพรนั่นเองนะครับที่เป็นสาวชาวไทยของเรา แล้วก็มีอาสะนะครับเป็นสาวญี่ปุ่นเหมือนกัน AHYEON สาวเกาหลีนะครับ HARAM เป็นสาวเกาหลีเช่นเดียวกัน แล้วก็ RORA เป็นสาวเกาหลีนะครับแล้วก็มักเน่น้อยของวงนั่นก็คือแคนนี่นั่นเองนะครับหรือว่าชิกิต้าเนี่ยเป็นสาวไทย ซึ่งถ้าหากว่าตามนี้เป๊ะๆอย่างที่นี่มีการเปิดตัวมากับคลิปเต้นก่อนหน้านี้ 5 คนนะครับที่ได้เปิดเผยชื่อมาแล้ว รวมกันถึงบวกกับเด็กไทยของเราไปอีก 2 คนเนี่ยแสดงว่า BABYMONSTER นั้นมี member 7 คน ซึ่งแบ่งเป็น ต่างชาติลาย 4 คนนะครับ ญี่ปุ่น 2 คน แล้วก็ไทย 2 คน อีก 3 คนนั้นเป็นสาวชาวเกาหลี ซึ่งในเหตุนี้เองเนี่ย netizen เกาหลีก็ออกมาเจิมกันไปนิดหนึ่งแล้วเหมือนกันนะครับ กับการที่บอกว่า BABYMONSTER จะเป็นวง K-POP ได้ยังไง ถ้าหากมีต่างชาติลายเนี่ยมากกว่า member ที่เป็นชาวเกาหลีใต้แบบนี้ ซึ่งแฟนๆเนี่ยก็ออกมาพูดถึงกันมากมายเลยทีเดียว บอกว่าทำไมจะเป็นไปไม่ได้บ้างล่ะ เพลงก็เป็นเพลงเกาหลี วงการ K-POP ก็อยู่ในวงการเกาหลีเหมือนกัน ถ้าหากว่าเดบิวต์มาในค่ายเกาหลียังไงก็ต้องเป็นวง K-POP อยู่แล้ว แต่ว่าจะเป็น member กี่คนยังไงไม่เห็นจำเป็นต้องสนใจเลยหลายๆ คนเลยก็บอกว่า YG เนี่ย no สน no care อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าตลาดที่เขาต้องการจะบุกในตอนนี้ไม่เพียงแค่ตลาดเกาหลีใต้เท่านั้น แต่ว่านั่นคือตลาดโลก ตลาดอินเตอร์ ตลาด worldwide นั่นเองนะครับ แฟนๆเนี่ยก็ไม่มีใครสนใจเช่นเดียวกัน netizen เกาหลีบางส่วนจะว่ายังไงก็ว่าไป แต่ว่าในตอนนี้คือทั้งโลกรอคอยการเดบิวต์ของ BABYMONSTER กันอย่างมากเลยนะครับ แถมที่สำคัญเนี่ยแฟนๆก็ยังพูดถึงช่วงอายุความห่างกันระหว่างของรุ่นพี่ พี่ใหญ่สุดแล้วก็น้องเล็กสุดของ BABYMONSTER นะครับที่คาดการณ์กันว่าพี่ใหญ่สุดเนี่ยน่าจะเกิดในปี 2002 แล้วก็น้องเล็กสุดเนี่ยจะเกิดในปี 2009 นะครับ แต่ว่าเรื่อง gap ความห่างของช่วงอายุเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าหลายๆวงเนี่ยพี่ใหญ่กับน้องเล็กก็อายุห่างกันจะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กันไป แต่ว่านี่ก็ไม่ได้ห่างกันมากนะครับ 2002 กับ 2009 ถือว่ายังอยู่ในช่วงที่เป็นพี่สาวน้องสาวที่แบบว่าโตมาด้วยกัน แล้วก็น่าจะเล่นอยู่ด้วยกันได้เข้าใจกันได้ดีเลยทีเดียวนะครับ แฟนๆก็บอกว่าถือว่าเป็นอะไรที่โอเคมากๆแล้วทั้งช่วงอายุจำนวน member แล้วก็ความปังที่ค่อยๆเปิดตัวมาถึงแม้ว่าจะช้าไปหน่อยก็ตาม แต่ว่ารอ support เต็มที่นะครับสำหรับคลิปนี้เราแวะมาอัปเดตเรื่องราวของ BABYMONSTER ไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคนใครมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้วมารอดูกันดีกว่าว่า YG นั้นเขาจะปล่อยคลิปอะไรของ BABYMONSTER ออกมาหลังจากนี้นะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วไว้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง